สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราจะมีวิธีการเช็คทุ่นอาร์เมเจอร์นะครับ เช็คทุ่นอาร์เมเจอร์กับเช็ค แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กตัวนี้นะครับว่ามันใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ากรณีที่ แปลงถ่านเราหมดนะครับของคันนี้คือแปลงถ่านหมดนะครับ พอแปลงถ่านหมดแล้วนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงถ่านเนี่ยก่อนที่เราจะไปซื้อแปลงถ่านนะครับให้เราทำการเช็คทุ่นกับตัวนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่า2ตัวนี้มันเสียนะครับ2ตัวนี้มันเสียแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงถ่านแล้วนะครับซื้อใหม่ยกชุดเลยนะครับแต่ถ้าเราเช็คแล้ว2ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับเราก็ ซื้อแปลงถ่านมาเปลี่ยนได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คกันนะครับง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีมิเตอร์วัดไฟนะครับเราก็ใช้แบตเตอรี่ นะครับแล้วก็หลอดไฟนะครับหลอดไฟแค่นั้นเองนะครับ เราก็มาพ่วงนะครับให้มันครบวงจรแค่นี้เองนะครับแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราได้สายไฟ2เส้นมาแล้วนะครับเราก็ เอามาเช็คแบบนี้เลยนะครับ เช็คจิ้มไปที่ขั้วนะครับขั้ว ของ อาร์เมเจอร์นะครับมันจะมีทั้งหมด นะครับกี่อันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการเช็คง่ายๆนะครับมันจะมี2แบบคือ เช็คว่าแต่ละขั้วแต่ละขั้วเนี่ยมันเชื่อมต่อ ถึงกันหรือเปล่านะครับว่ามันขาดหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่า มันขาดเนี่ยไฟมันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้ามันไม่ขาดเนี่ยไฟจะขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับไฟไม่ขาดนะครับไฟไม่ขาด อันนี้คือเช็คไปทีละขั้วนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะเช็ค ตรงข้ามกันนะครับ แบบตรงข้ามกันเลยนะครับตรงข้ามกัน เช็คไปทีละอันนะครับตรงข้ามกันนะครับ ถ้าไฟติดอยู่แสดงว่าโอเคนะครับ ไฟติดอยู่แสดงว่าโอเคแต่ถ้าไฟไม่ติดเนี่ยแสดงว่า ขดลวดมันขาดนะครับขดลวดมันขาดถ้าขดลวดมันขาดเนี่ย ไฟมันจะไม่ติดนะครับให้เราทำการเปลี่ยนใหม่ยกลูกเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงถ่านแล้วนะครับเพราะว่า ทุ่นมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ใช้ได้อยู่นะครับ เราก็จะเช็คอยู่ประมาณนี้นะครับว่า ขดลวดมันขาดหรือเปล่านะครับ เคยเจอนะครับเคยเจอก็คือว่าเปลี่ยนแปลงถ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เช็คตัวนี้นะครับตัวนี้ขาดก็คือใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ เช็คทีละขั้วไปก่อนนะครับ เช็คทีละขั้วเสร็จแล้วครับแล้วก็มาเช็คตรงข้ามกันนะครับแบบนี้เลยนะครับ เช็คตรงข้ามกัน ตัวนี้ก็คือโอเคใช้ได้นะครับ ส่วน แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กตัวนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด2อันนะครับขั้วเหนือขั้วใต้นะครับให้เราเช็คดูนะครับว่าลองขยับขยับดูนะครับว่ามันหลุดนะครับว่ามันหลุดหรือเปล่านะครับ บางอันนะครับมันจะหลุดนะครับหรือว่ามันแตกนะครับถ้าเกิดว่ามันหลุดมันแตกเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับให้เราทำการเปลี่ยนใหม่ยกลูกเลยนะครับ แต่ถ้าอันนี้คือมันไม่หลุดไม่แตกก็คือใช้ต่อได้อยู่นะครับ อันนี้2อันนี้ใช้ต่อได้นะครับเราก็จะซื้อ แปลงถ่านมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้ผมได้ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา เปลี่ยนแปลงถ่านกันนะครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆในการเปลี่ยนแปลงถ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ